อ่ะนะครับก็สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะอยู่กับรายการ Boom Review Channel นะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม GTA SAN Andreas นะครับวันนี้เราก็จะหาจะมาหารถปล้นนะครับรถปล้นสวยๆหน่อยครับ เดี๋ยวหากันนะครับ ขั้นแรกครับเราต้องหารถคันหนึ่งนะเพื่อจะปล้นรถของเอารถนี้ก่อน เดี๋ยวท่านโถ่ย เออนี่เพื่อนครับวันนี้คือเพื่อนคนนะครับ ทำอะไรเพื่อนนะ แกเพื่อน ได้แล้วนะ เว้ย โอเคเมื่อกี้มันมีปัญหานิดนึงครับ นะเป็นอะไรไม่รู้จะพังแล้ว ไม่ผม ไม่ผมจะพังแล้วนะครับ ก็ ไม่ผมอาจจะลำบากนิดนึง เสียงก็เบา โอ้ยจะพังมั้งเนี่ย เอ้ย หมดเกือบแล้วเกือบแล้วจะติดดาวแน่ โอ้โหตำรวจซิ่งนะครับ นั่นไงติดดาวเลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ผมขี่รถแบบไม่มีมารยาทมารยาทเลยนะครับผม ต้องเกาะไปด้วยนะถ้าชีวิตจะเป็นชีวิตจริงนี่ผมอะ ชีวิตจริงเนี่ยโอ้โห เฮ้ย ตกน้ำสักอัน อันก็ว่ายน้ำเอาก็ได้ปะ เฮ้ยเรือใช่ปะเรือใช่ครับใช่ครับ แล้วเราจะขึ้นเรือไง จี เอ อันเดียมีฉลามนะฉลามก็มีก็เหมือน จี เอ วี แหละ แต่ จี เอ วี มันแบบสนุกกว่า จี เอ นี้เยอะเลย ก็ จี เอ มัน จี ที เอ ภาคหนึ่งนะครับ จี เอ วี เป็น จี ภาคห้าเนี่ยภาคหนึ่งภาคภาคเก่าเนี่ยภาคเก่าตั้งแต่ไหนไม่รู้ นะครับ แล้วเขาก็สรรสร้างมาเป็น จี เอ วี เลย เนี่ยไอ้ตอนนั้นไอ้นี่เนี่ยหน้าเหมือนหน้าเหมือนไอ้นั่นแหละใน จี ที เอ วี ที่มันมีคนหนึ่งอ่ะคนดำๆอ่ะแหละ ผมว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันนะ นะครับอันนี้เป็นร่างสมัยก่อนร่างสมัยใหม่ได้เป็น จี ที เอ วี นะ โอเค เฮ้ยลืมไปเลย เอาว่าเราจะไปปล้นรถกันให้เหรอ หรือว่าฆ่าคนเล่นอุ้ย ไม่โดนสักนัดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะหามุม เราจะหามุม การทำให้รถหยุด มันก็ไม่หยุดนะเจอนี้ครับ เรื่องนี้ระเบิดเลยนะฮะ โอ้โอ้แม่ ติดดาวนะครับผมแนะนำว่าติดดาวต้องลงน้ำต้องลงน้ำเลยครับ ทำให้เรา รอด เยอะเลยนะ แค่ ว่ายน้ำอยู่นะครับ ให้เราคงต้องเล่นน้ำเล่นละ โอเควิ่งเลย ปืนนี้ก็แรงอยู่นะ เดี๋ยวนะครับ เฮ้ยอะไร โอ้ โอ้ย โอ้ตาย โอเคนะครับเลือกขอลาไปก่อนนะฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะวันนี้สวัสดีครับ